สภาพขี้โพมื้อนี้อ่างลางเลย เบิ่งช่วงมันครับ เบิ่งช่วงงัว มันยังบ่เต็มท้องมัน ช่วงครับ ยังบ่เต็มท้องมันนะ บางตัวนี่อ่างลาง ตัวนั้น โอ้ คือสิทรงจ่อยแท้ตัวนั้นเนาะ ทรงสิหายามากอกมันอยู่ครับ บำรุงจักหน่อย เถิกสอง เมียสามครับ นี่เถิก อันนั้นก็บักเถิก บำรุงดีๆ บำรุงดีๆ ให้มันใหญ่เกินเถินจักหน่อยครับ ให้มันใหญ่ๆ จักปี 2 ปี ได้ราคาก็ขายเอาตัวแม่มาเลี้ยง ขายเอาตัวแม่มาเลี้ยง เอาไว้จักโตก็พอ คันสิเอาไว้ก็แม่นสิเอาไว้ตัวนี้ ตัวนั้นก็คงสิขาย เอาตัวแม่มาใส่คอก ตัวผู้ตัวเดียวก็พอ อย่างนั้นก็ผสมเทียมอยู่แล้วนะครับ ตัวผู้เอาไว้แต่คุมฝูงซื่อๆ นี่ครับ สภาพมื้อนี้ ทุลักทุเลนะครับ แต่ละมื้อ ยามกลางเว็นแม่นผู้เฒ่าครับ ดูแล จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตัวน้อยๆ ตะวันแดงว่าซั่น ผสมตะวันแดงนี่ครับ ใหญ่ดี ฝ่ามือเฮา ฟาร์มน้อยๆ ครับ ของบ้านฝาง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ ฟาร์มน้อยๆ เลี้ยงด้วยหญ้าแพงโกลานำแหน่ เลี้ยงนำท่งไฮ่ท่งนานำแหน่ ปนกันไป แต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ครับ เสิร์ฟแพงโกลา